สูตรหนังไก่ทอดกรอบสนั่น อ้ย บ้านพี่บ่าวบอกว่าได้แรงออกเลยวันนี้ สวัสดีครับพบกับพี่บ่าวอีกครั้งนะวันนี้ก็จะเป็นสูตรหนังไก่ทอดนะพี่บ่าวบอกเลยว่ากรอบมาก มาดูกันว่าขั้นตอนการทำและส่วนผสมแป้งที่ทำให้กรอบเป็นอย่างไรนี่ก็เป็นหนังไก่นะแล้วก็อันดับแรกนะที่ต้องทำเลยก็คือ การล้างทำความสะอาดมันจะเป็นน้ำขุ่นๆแบบนี้นะล้างให้น้ำใสไปเลย ต่อมานะ พี่บ่าวก็ใช้เกลือ สักประมาณ1ช้อนเลยใส่ลงไป ทีนี้ก็ล้างน้ำเกลือนี่นะให้หมดรสเค็ม ก็ล้างสัก 3-4 น้ำนะ ให้น้ำเนี่ยใสเลย แบบนี้นะ ก็ใช้ได้แล้ว หนังไก่มันก็จะชิ้นใหญ่ๆนะแบบนี้นะมาแบบนี้เลย ดังนั้นเนี่ยก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกัน แบบนี้ประมาณนี้ได้ ถ้าใครต้องการไร้มันก็เอามีดนะแล่ออกได้เลย นะแต่พี่บ่าวก็จะทำแบบนี้เป็นแผ่นๆแบบนี้เลย เอาละเดี๋ยวหั่น ในส่วนของหนังไก่นี่ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวมาผสมแป้งกัน สิ่งที่จะใช้ก็คือรากผักชี แล้วก็กระเทียม ตำให้ละเอียดหน่อยนะ เอาละก็ประมาณนี้ใช้ได้แล้ว ก็เอารากผักชีแล้วก็กระเทียมนะที่ตำไว้เมื่อกี้นะใส่ลงไป ต่อมาก็เป็นพริกไทยนะ ใส่ไปสัก2ช้อนชา แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะสักประมาณ2ช้อนชา แบบนี้นะ ปุ๊บเข้าไป ต่อมาพี่บ่าวก็จะใส่แป้งข้าวเจ้านะ สักประมาณ4ช้อน 2 3 4ช้อน แล้วก็ แป้งทอดกรอบปรุงสำเร็จ2ช้อนนะ แล้วพี่บ่าวก็ใส่นี่น้ำปูนใส่นะ ในส่วนของน้ำก็ใส่เป็นน้ำเย็นนะ ก็ค่อยๆใส่ลงไปนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเติม ก็ใส่น้ำลงไปอีก ก็คลุกส่วนผสมนี้นะให้มันเข้ากันให้หมดเลย ให้แป้งละลายนะไม่เป็นก้อน ถ้าเคยจะละลายแป้งข้างนอกแล้วก็มาใส่ก็ได้เหมือนกัน เพิ่มแป้งข้าวเจ้าอีก1ช้อน เป็นแป้งข้าวเจ้า5ช้อน คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะแล้วก็หมักแบบนี้ไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เอาละพี่บ่าวก็เอาไปใส่ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก่อนที่จะเอาไปทอดพี่บ่าวก็จะใส่งาขาวลงไปหน่อยนะ มีกลิ่นหอมส่วนผสมนะพี่น้อง ประมาณนี้เดี๋ยวไปทอดเลย ตอนนี้พี่บ่าวก็ตั้งน้ำมันขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็เปิดไฟระดับกลางนะ ค่อนไปทางไฟแรงนิดหน่อยนะ ช่วงแรกนี้นะ ต้องน้ำมันร้อนจัด ก็เอาหนังไก่ของเราทอดลงไปได้เลย มันก็จะระเบิดหน่อยนะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่นะ แต่ก็เป็นแค่ช่วงแรก หนังไก่ก็จะไม่เกาะติดกันนะเนี่ย เราก็คนๆแบบนี้ให้มันแยกออกจากกันเลย อย่าลืมนะพี่น้องนะ ช่วงแรกต้องน้ำมันร้อนจัดนะ เอาละทีนี้นะ พอไก่ลงไปนะ ก็ปรับลงมาเป็นไฟระดับกลาง สิ่งที่ต้องระวังในตอนใส่ลงไปช่วงแรกนะ ถ้าหากว่าใช้น้ำมันปริมๆเกือบเต็มแบบนี้นะ พอเราใส่หนังไก่ลงไปปุ๊บเนี่ย ในหนังไก่เนี่ยเราผสมน้ำ และมันก็ทำให้เกิดฟอง อาจจะล้นกระทะได้ นี่พี่น้องก็ต้องระวัง ก็ผ่านไปประมาณ 5 นาทีนะ ก็ประมาณนี้ ใช้เวลาในการทอดประมาณ 15 นาที ขึ้นอยู่กับปริมาณมากน้อยนะ แล้วก็น้ำมันด้วย ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 10 นาที มันก็เริ่มจะมีความกรอบขึ้นมาแล้ว ได้ยินเสียงมันดังกอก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 แล้วนะ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะพี่น้องนะนี่ เริ่มกรอบแล้ว สีน่ากินมากเลย เอาละประมาณนี้นะ โอ้ใช้ได้แล้วพี่น้อง ดูดูดูโอ้โห สี ยอ น่ากินมาก ทีนี้ก่อนที่จะทอดนะ ต่อไปนะก็ ช้อนเอางาเอาเศษของมันนี่ออกมาก่อน ดูอันนี้ พี่น้องฟังเสียงกรอบ ยอ กระทะที่สองทอดเสร็จแล้วพี่น้องฟังเสียงฟังเสียง ยอ นี่ก็ส่วนที่เป็นงานะ โอ้โหใส่ลงไปใส่ลงไป เสียงตอนเทว่ากรอบแล้ว ทีนี้มาฟังเสียง ตอนที่พี่บ่าวเคี้ยวบ้างนะ ดู หน้าตา เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง กรอบสนั่นจริงๆ ยอบ้านพี่บ่าวบอกว่าได้แรงออกเลยวันนี้ แนะนำเลยพี่น้องสำหรับหนังไก่ทอดนะ พี่น้องผสมแป้งตามที่พี่บ่าวบอก รับรองว่ากรอบอร่อยแน่นอน เอาละวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่รับชมคลิปของพี่บ่าว เอาละวันนี้พี่บ่าวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง